เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวเรามาอยู่กันใน COWBOY GOLD นะอยู่กันกับ LUCKY FUN 89 เหมือนเดิม ไปครับผมทุน 2,000 ครับวันนี้เกมนี้จะคล้ายๆกับ ไอ้อะไรนะ อะไรไวเวทโกนะฮะแต่ว่าอันนี้จะ ไม่มีซื้อ free spin นะครับผมนะ หมุนหาเอาเองนะครับผม มาลองดูครับผมนะ ทุนประมาณ 2,000 ครับวันนี้และเข้า spin แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะ เปิด bet 10 บาทไปนะฮะ โดยเป็น150ครับเข้า free spin เลย มาดูกันครับ ว่าจะได้ออกไปเลยไหม โอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้โหหวานเจี๊ยบ free spin ทำงานซ้ำครับผมบวกอีก5 spin ครับแล้วก็เหมือนตัวคูณจะเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหม อ้าวเป็นคูณ2ด้วย คอเล็กมา โอ้โหไม่ใช่ สวยดิ เฮ้ยจ่ายแบบ หวานๆหน่อยดิ เฮ้ยคูณ50ไม่ได้แล้ว ต้องมาแล้วจังหวะนี้ต้องมาโอ้โหเลยไปไหนวะน้า โอ้โห สวย โอ้แต่เสียดายเมื่อกี้นี้นะ ที่คูณ50เลยนะ โอเคหวานเจี๊ยบก็มาดิครับผม บวกอีก5 spin อีกแล้วไปคูณ3ต่อ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาละเว้ย เลิกเลยไหมได้เลิกเลยไหม เอา อะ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 เอ้ยมึงเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อย มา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 ลงมาลงมาลงมาโอ้โห สุดท้ายแล้ววะ โอ้ไม่ได้ปังเลยโอ้แต่ก็เอาเรื่องอยู่นะ760เอาดิ อยู่แดนบวกครับผม ให้ได้กำไรสัก1,000ก็ไม่ได้เนาะ โอ้เมื่อกี้นี่มีคูณ50ด้วยนะทุกคนนะ ไปครับ ไป เบ็ด21 บาท100 รอบ จัดไป เฮ้ย อุ้ย เรียบร้อยเข้าแล้วครับ free spin โอ้ยตกใจหมด เกือบหมดตูดเหมือนกันนะเหลืออยู่1,200เอง เบ็ดเราค่อนข้างสูงนะครับนะ ถ้าจ่ายก็น่าจะจ่ายแพงอยู่แหละ เออมันต้องอย่างนั้นไปคูณ2ต่ออีกแล้ว โอ้โหประเด็นคือ ไม่จ่ายเลยอะ อะไรฟะเนี่ย โอ้ย อุ้ย798ปังใหญ่ครับผม nice ไปหนึ่งที โอเค กลับมาคืนทุนแล้วฮะ ที่เหลือกำไรเน้นๆครับผม อีก2หมุน อุ้ยคูณ75คูณ75คูณ75เรียบร้อย เรียบร้อยเอาเรื่อง epic ไปเลยครับผม 3,100ครับ จบแบบไม่ต้องสงสัยครับแบบนี้ โอเคครับผมจบไปที่ 4,700 โอ้โห มึงเอ้ย ปังแท้พอแก้วไม่แก้วเอ้ย โอเค จบแบบสวยงามครับทุกคน happy ending ครับผม เดี๋ยวนะใครชอบก็อยากตามมานะครับนะลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะครับผมโอเคเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ